ตกสลิดเขี้ยวกันนะครับ ด้วยสูตรเหยื่อ หนังหมูไอมันหมูนะครับ มันหมูนะครับผม ตัว สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาเทียบกับฝ่ามือผมดูนะครับ นี่นะครับ สลิดไซส์สวยๆครับผม พอดีไม่ได้พาขาตั้งกล้องมานะครับ วันนี้ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนตกให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าฝูงสลิด ขึ้นจิบน้ำยังไงกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้สวยนะครับผม นี่นะครับ ขออภัยใน การสั่นของกล้องด้วยนะครับ นี่นะครับ ฝูงปลาสลิดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับผม มือผมสั่นมากเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมลองตกดูนะครับ ลองถือกล้องดูว่าจะได้ไหมนะครับ ยังไม่มีตัวดูดนะครับ ปลาสลิดฝูงนี้เขี้ยวมากนะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้ปล่อยอีกแล้วนะครับ ปลาสลิดเป็นปลาที่ระแวงมากนะครับ ดูดปุ๊บปล่อยปั๊บนะครับต้องชิงจังหวะ เอาไว้ทันนะครับผม ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ไซส์นี้ก็ ใหญ่มากนะครับ ความยาวน่าจะ ประมาณเท่าโทรศัพท์ของผมได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสังเกตจากมือของผมนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับปลาสลิดไซส์ใหญ่ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ โอ้โหนะครับ เดี๋ยวเทียบกับ ผมจะเทียบกับอะไรดีครับ มันใหญ่จริงๆครับตัวนี้ครับตัวเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้สุดยอดนะครับผม ปลาสลิดเขี้ยวนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนี้โอ้โหเล่นเอาเหงื่อไหลนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ จัดมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เกือบยกไม่ขึ้นนะครับผม ใส่ พอๆกันเลยนะครับ กับตัวเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เทียบกับฝ่ามือของผมนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ประมาณสัก10 นาทีก็จะได้สักตัวนะครับผมปลาสลิดเขี้ยวมากนะครับบ่อนี้ ครับ เดี๋ยว มาต่อนะครับ จัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ใส่พอๆกันเลยครับผม นี่นะครับ โอ้โอ้โอ้ไปนู่นเลยนะครับ ครับมาดูปลารวมกันนะครับ จากที่ผมได้ไปตกมาประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆฝนก็มาผมก็เลยต้องรีบกลับบ้านก่อน มีปลาหมอด้วยนะครับ แล้วก็มีปลาสลิดที่ได้มานะครับ ประมาณเกือบ20 ตัวได้นะครับที่นับดูนะครับไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับที่ถ่ายคลิปไปให้ดูก่อนหน้านี้แล้ว ปลาสลิดเคี่ยวๆต้องเจอสูตรมันหมูนะครับ มีน้าท่านหนึ่งใน YouTube ได้แนะนำผมมาก่อนหน้านี้ จนผมได้ตกเป็นแล้วก็ตกไปเพาะพันธุ์ที่บ้าน แต่หมายนี้อยู่ หลังบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็เลย อยากทดลองดูเห็นเขาบอกว่าปลาสลิดเขี้ยวมากไม่มีใครได้เลย ดักกัดดักอวนก็ไม่ติด ตกเบ็ดก็ไม่ได้ เจอสูตรนี้เข้าไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ได้ประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าสูตร ใช้ได้ครับสูตรยังเด็ดอยู่ เรียกปลาสลิดเข้าฝูงดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เจอปลาสลิดเขี้ยวๆนะครับ ลองดูนะครับ เป็นมันหมูนะครับ มันหมูสูตรมันหมู ถ้าคนไหนสนใจก็เดี๋ยวลองเม้นมาคุยกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำสูตรมันหมูให้ดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผม